ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนา จะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง BSS POS Thailand ของเรานะครับ ช่องที่มีธรรมะ ความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกๆท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือคำหนึ่งคำใดที่ได้กล่าวผิดพลาดพลั้งไป กระผมต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหาในวันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ได้โปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ พระคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หนึ่งผู้ใด มันสวดบทพระคาถานี้เป็นประจำจะทำให้เทวดารักเทวดาเมตตา จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จความเจริญแต่หากผู้สวด สามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ด้วยแล้ว บทพระคาถาบทนี้ก็จะมีพลังหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะพาทุกท่าน มาเริ่มสวดบทพระคาถาบทนี้ แต่ก่อนอื่น ผมขอให้ทุกๆท่าน ตั้งจิตให้สงบ ทำสมาธิ แล้วเรามาเริ่มสวดกันเลยครับ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี30ทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายและพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครูอีกทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลขอท่านทั้งหลายได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จ และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุสาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วาโทโน อะมะมะวา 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 ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสำเร็จดังใจดังสมประสงค์ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ